ตลาดคลองถมอำเภอกุสุมาลย์ ศูนย์วัฒนธรรมไทโส้ พามาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย
โอ้รถเมื่อกี้นี่
ลำไย มาล่า
เลือกได้รวมได้นะคะ ไก่ทอด KFC 10 บาท 10 บาทเลยจ้า
ทุเรียน
อ้าวไปไหนแล้ว
ยังไม่เห็น
ครับโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นครับกระป๋องมาเองครับ
เนื้อซีนพี่น้องเอ้ย สด
เอา100หมดนะ
เอา100 หมีกรอบอยู่ตรงไหนเนาะ ให้ซื้อหมี่กรอบ
ถุงละ30ครับแล้วกระเพาะปลากระดังเนื้อเพิ่มบอกครับ อันนั้นมันมีกรอบเส้นใหญ่ชุดละ30 บาทครับ
เอามีกรอบเส้นใหญ่
เป็นสองชุดป่ะครับ
เอาชุดหนึ่ง
บะหมี่กรอบถุงหนึง กรอบชุดหนึ่งไหม นี่ก็บะหมี่กรอบเส้นใหญ่ ชุดละ3
ไปหาซื้อต้นหอมก่อน เรียน 89 บาท นี่ก็ทุเรียนพี่น้องเอ้ย โบเด
20 บาท 3,500นะคะ เป็นปอนปอนละ50 บาทเลยค่ะ เอาสั้นๆหรือยาวๆเอาไหนดีก็เอา
อ๋อปลา
เจ๊ไว้นี่ก่อนหรือว่า